ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมาแต่เดิม จะจับการกระทบของลมฐานเดียว 3 ฐาน 7 ฐาน หรือว่ารู้ตลอดกองลมก็ได้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2561 ส่วนหนึ่งจากคำถามที่ได้ถามมาในเว็บก็ดี หรือว่าฝากคำถามมากับบุคคลที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็ดี แสดงออกให้เห็นชัดว่าญาติโยมทั้งหลายที่สอบถามมานั้น ส่วนใหญ่กำลังใจไม่สามารถทรงสมาธิได้ เพราะถ้ากำลังใจทรงสมาธิได้ก็จะไม่ไปฟุ้งซ่านในลักษณะคำถามแบบนั้น การทรงสมาธินั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หรือที่เรียกว่าอานาปานสติ ถ้าหากว่าความรู้สึกของเราอยู่กับลมหายใจเข้าอยู่กับลมหายใจออก กิเลสรักโลภโกรธหลงต่างๆจะเกิดขึ้นไม่ได้ชั่วคราว แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวว่าบุคคลที่ทรงฌานได้มารจะมองไม่เห็น เพราะว่าผู้ที่ทรงฌานได้อำนาจของฌานจะกดกิเลสรักโลภโกรธหลงให้ดับลงชั่วคราว ในเมื่อไม่มีกิเลสรักโลภโกรธหลงที่เป็นบริวารคอยรายงานคอยส่งข่าว มารก็ย่อมหาผู้ทรงฌานไม่เจอ เราจะเห็นว่าแม้ในความเป็นโลกิยะก็คือยังคลุกคลีอยู่กับโลก เราก็สามารถที่จะหลีกหนีมารได้ชั่วคราว แต่ถ้าหากว่าก้าวขึ้นถึงโลกุตระคือเหนือโลก โอกาสที่เราจะพ้นเงื้อมมือมารก็เป็นไปตามลำดับขั้นที่เราก้าวถึง ดังนั้นในส่วนของอานาปานสติจึงเป็นกรรมฐานที่สำคัญที่สุด ที่เราควรจะจดจ่อตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ ชนิดทุ่มเทเอาชีวิตเข้าแลก ไม่ใช่ปฏิบัติแค่พอเป็นนิสัย ถ้าหากว่าบุคคลเราตั้งใจปฏิบัติภาวนาตามดูตามรู้ลมหายใจเข้าออกจริงๆ ในระยะเวลาไม่เกิน10 วันครึ่งเดือนจะต้องทรงฌานได้แน่นอน เพียงแต่ว่าทรงฌานแล้วท่านทั้งหลายจะรักษาฌานนั้นเอาไว้ได้นานแค่ไหนนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เนื่องเพราะว่าถึงเวลามารรู้ว่าเราจะพ้นมือไป ก็พยายามที่จะขัดขวางสุดชีวิต ถ้าตัวเราไม่มีสัจจะคือความมั่นคง ไม่มีขันติ คือความหนักแน่นอดทน ไม่มีวิริยะคือความภาคเพียรไม่ย่อท้อ เราก็จะพ่ายแพ้ให้แก่มารเสมอ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมของเรานั้น ความจริงจังจริงใจ ความภาคเพียรบากบั่นอดทนอดกลั้น จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อยากได้ดีต้องขยัน คำว่าขยันในที่นี้ถ้าหากว่าเอาตามแบบของหลวงพ่อวัดท่าสุง ท่านบอกว่าต้องทรงสมาธิได้ตลอดเวลา ของเราถ้าไม่สามารถทรงสมาธิได้ตลอดเวลา อย่างน้อยในแต่ละวันช่วงเช้าๆเย็นๆต้องทรงสมาธิให้ได้ โดยเฉพาะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ถ้าเราสามารถทรงสมาธิได้ ก็จะอยู่สุขอยู่เย็นเพราะกิเลสโดนดับลงชั่วคราว ถ้ารักษาอารมณ์ดีๆก็เย็นกายเย็นใจได้ทั้งวัน ส่วนช่วงค่ำนั้นส่วนใหญ่เราปฏิบัติภารกิจมาตลอดทั้งวันร่างกายอ่อนล้าแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายอาศัยเวลาก่อนนอนกราบพระสัก3 ครั้ง เมื่อนอนลงก็ให้ตั้งใจว่าร่างกายนี้เหยียดยาวลงก็เหมือนกับคนตายแล้ว ถ้าไม่สามารถที่จะลืมตาตื่นขึ้นมาดูโลกในวันรุ่งขึ้น เราก็ขอไปอยู่พระนิพพาน แล้วเอากำลังใจให้เราจับภาพพระหรือภาพพระนิพพานเอาไว้ กำหนดภาวนาจนกระทั่งหลับไป ถ้าหากว่าจิตมีสภาพจำ แล้วหลับไปในขณะที่ภาวนา ถ้าหากว่าตายลงไปตอนนั้นท่านก็จะไปตามกำลังสมาธิของท่าน ดังนั้นในส่วนของการปฏิบัติ ถ้าทำมากไม่ได้ คือทรงกำลังใจทั้งวันไม่ได้ ก็ให้ทำน้อย คืออย่างน้อยให้ทรงกำลังใจไว้ได้สักเช้าเช้าเย็นเย็น หรือถ้ารู้สึกว่าไม่พอเพียงก็เพิ่มช่วงกลางวันขึ้นมา เราจะได้มีกำลังใจในการต่อสู้กับกิเลสและต่อสู้กับการงาน ยิ่งสมาธิทรงตัวมากเท่าไหร่ เรื่องของการปฏิบัติงานก็ยิ่งเป็นเรื่องที่เราจดจ่อตั้งมั่นและทำได้ดีมากเท่านั้น ลำดับต่อไปก็ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา นี่ทุกคนคลายสมาธิออกมาช้าๆนะจ๊ะแบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่กับการภาวนาและพิจารณาของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป